พบกับช่องหนุ่ยแฟมิลี่นะคะ วันนี้จะพามาทำก๊วยจั๊บเพิ่งทำครั้งแรกนะคะ แล้วก็เครื่องไม่ครบด้วย ไปดูกันเลยว่าจะน่ากินจะอร่อยแค่ไหนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ มีก็ไม่ครบเครื่องนะคะ แต่ก็อยากทำให้แม่กิน แม่อยากกินก๊วยจั๊บเส้นใหญ่นะคะ อันนี้คือหอมแดงที่เราหั่นจะไปเจียว รากผักชี กระเทียม อันนี้คือเส้นที่เราลวกแล้วนะคะ แล้วก็หมูยอ มีขึ้นช่าย ผักชี นี่ก็เราต้มน้ำซุปไปแล้ว กระดูกหมูใส่เกลือรสดี แล้วก็จะเจียวกระเทียมผัดอีกทีนะคะ เดี๋ยวเราจะโขลกกระเทียมกับรากผักชีไปผัดกับหมูนะคะ เติมน้ำมัน นี่คือกระเทียมกับรากผักชีที่เราโขลกไว้นะคะ จะนำไปเจียวให้หอมกระดูกหมูที่ต้มมาผัดไปใส่หม้อต้มจะได้หอมหอมแล้วนะคะ เอามาเจียวให้เหลืองค่ะ เจียวจนเหลืองและหอมแล้วก็ไปโรยหน้านะคะ เจียวกระเทียมเสร็จแล้วก็ลวกหมูยอนะคะ หอมแล้วค่ะ หอมและน่ากินละ สุกแล้ว เดี๋ยวเรามาตักกันเลยค่ะ กินอยู่ดิ อ้าวเรียบร้อยแล้วค่ะ ก๊วยจั๊บกระดูกหมู ก๊วยจั๊บเส้นใหญ่กระดูกหมูหมูยอ ครั้งแรกนะคะแม่อยากกิน เพิ่งเคยทำครั้งแรกให้แม่ ที่ทำแบบเครื่องไม่ครบนะให้นะคะเครื่องไม่ครบ มีเส้นใหญ่หมูยอกระดูกหมู ไม่มีเครื่องพะโล้แป้งมันนะคะแล้วก็ต้มกระดูกหมูใส่รสดีเกลือ น้ำปลาผงชูรสนิดหน่อยแล้วก็เจียวหอม แล้วก็จะใส่ หอมเจียวนะคะ หอมอร่อยแก้โควิดด้วย เรียบร้อยแล้วน่ากินไหมคะ เอาไปให้ยายสีดากินกันเลย จะอร่อยบ่ นี่เท้าซิมก่อนหมูเลย ก๋วยจั๊บเครื่องไม่ครบ อร่อยบ่
อร่อย
เป็นจะได
แซ่บ
จืดหรือนัว
นัว
ครั้งแรกเครื่องไม่ครบ
ครบพอดี
เครื่องบ่ครบนะ
แม่นำนุ่นมาที่ได้
โอ้นุ่มบ่กินนุ่มสิกินก๋วยเอ้ยหมูปิ้ง โอ้แม่เฒ่าแม่เฒ่าอยากจัดให้อร่อย ก๋วยจั๊บเส้นใหญ่ หนุ่มซิมเบิ้ง
อร่อยมาก
ซิมเบิ้งอร่อยปะครับ
อิ่มเลย ต้นต้น
เป็นตาแสบบ่
โดนแรงก็ได้
ฮะ
โดนก็ได้
ดมจนจะไอหอมกระเทียมแห้งบ่
แม่มาเที่ยวมาเที่ยวไม่หอม
อือหืออร่อยน่ากิน อร่อยน่ากิน ได้กินแล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย สวัสดีครับในเถาได้กินแล้วบ๊ายบายกินก๋วยจั๊บก่อนครับ
ลืมลืมมันนี่
ครับผมบ๊ายบาย
มันลืมไว้
เออบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บสวัสดีครับ กินก๋วยจั๊บก่อนนะครับ ในเถาแซ่บบ่
แซ่บ
อร่อยไปก่อนนะครับ